สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดกะเพราหมูกรอบสู่เบิ่งเนาะจ้า ก่อนจะไปเบิ่ง ฝากกดไลก์กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า มาเบิ่งกันเลยค่ะ เริ่มจากกะตำพริกก่อนจ้า ตามด้วยกระเทียมจ้า ใส่พริกแห้งไปเลยจ้ากำหนึ่งจ้า บ่ต้องละเอียดมากจ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้า ตั้งกระทะจ้า ตามด้วยน้ำมันหมูค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมเลยจ้า ตามด้วยพระเอกของเราจ้า หมูกรอบจ้า ปรุงรสเลยจ้า ใส่น้ำมันหอยตามใจชอบเลยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า ผงปรุงรสจ้า ใส่ไปเลยจ้า น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนิดหน่อยจ้า ตามด้วยพระเอกของเราจ้า ใบกะเพราจ้า สดๆจากต้นเลยจ้า เติมน้ำเปล่านิดหน่อยจ้า เพื่อจะได้มีน้ำนะจ้า แล้วก็เปิดแก๊สแห้งเลยจ้า โคเล่ทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ากะเพราหมูกรอบของแม่พลอยจ้า ราดด้วยข้าวสวยร้อนๆเลยจ้า ตอนใหญ่ๆยั่วๆเลยจ้า ง่ายๆแค่3นาทีก็เสร็จแล้วจ้ากะเพราหมูกรอบของแม่พลอยจ้า ฝากเบิ่งนำแหน่เด้อจ้า เบิ่งแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า